Cop Hero Thailand Magazine.
ก็ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับในฐานะที่เป็น รองผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์กองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยมีท่านผู้การธีรเดชนะครับเป็นผู้ช่วยนะครับร่วมกับทางกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าและสน.คลองตันนะครับจะมารายงานเรื่องเคสการลักรถจักรยานยนต์ในครั้งนี้นะครับก็สืบเนื่องจากนะครับ ในห่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับปรากฏว่ามีเหตุการรับแจ้งนะครับการลักรถจักรยานยนต์ในพื้นที่สน.โคกครามสน.คลองตันสน.ลาดพร้าวและสน.หัวหมาก นะครับซึ่งจากรายงานดังกล่าวนำเรียนว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้มีการนำข้อมูลจากการรับแจ้งนะครับผ่านหนึ่งเก้าหนึ่ง รวมถึงนะครับที่พี่น้องประชาชนได้แจ้งเหตุในการลักทรัพย์หรือเหตุต่างๆในเขตพื้นที่นครบาล โดยได้นำข้อมูลดังกล่าวมาวิเคราะห์ ครับอาชญากรรม ว่าได้มีเหตุนะครับลักวิ่งชิงปล้นนะครับขึ้นในพื้นที่สน.ใดบ้าง ในห้วงเวลาใด ในสถานที่ใด ซึ่งจากการข้อมูลวิเคราะห์ดังกล่าวนี้นะครับทางเจ้าที่ตำรวจของสน.ต่างๆจะนำข้อมูลเป็นรายสัปดาห์และรายเดือนมาวิเคราะห์ว่า เหตุที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดได้อย่างไรแผนพันธุกรรมของคนร้ายที่มาก่อเหตุไม่ว่าจะลักรถหรือชิงทรัพย์หรือปล้นทรัพย์นะครับมันเกิดช่วงเวลาใด เรานำแผนดังกล่าวนั้นนะครับมาวิเคราะห์ต่อว่าเราจะจัดกำลังสายตรวจหรือฝ่ายสืบสวนเนี่ยในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ว่ามาความอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผู้กำกับทุกโรงพักนะครับถูกกระตุ้นนะครับถูกดำเนินการโดยทางข้อมูลวิเคราะห์อาชญากรรมดังกล่าวนี้ที่มีการวางแผนไว้นะครับนำมาใช้เป็นประโยชน์นะครับซึ่งจากเดือนตุลาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าสิ่งที่เราพบเห็นคือนะครับมีเหตุนะครับลักรถจักรยานยนต์เนี่ยในพื้นที่กรุงเทพมากขึ้น จึงมอบหมายนะครับให้ฝ่ายสืบสวนของกองสืบนะครับ สี่กองสืบห้ารวมทั้งของบกสืบสวนและสน.โคกครามลาดพร้าวหัวหมากคลองตันนะครับดำเนินการไล่ได้ว่าแก๊งใดกลุ่มใดนะครับซึ่งได้มาก่อเหตุลักทรัพย์ในพื้นที่นะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับจากการรวบรวมข้อมูลแล้วก็พบว่าแก๊งคนร้ายดังกล่าวนี้มีการทำงานเป็นทีมนะครับแบ่งหน้าที่กันทำเริ่มตั้งแต่นะครับผู้สั่งการให้ไปทำการลักรถมอเตอร์ไซค์ ผู้ลักนะครับ และก็มีคนรับซื้อนำไปขายยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งในส่วนนี้นะครับจากการรวบรวมฐานข้อมูลของกองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบาลกองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบาลห้านะครับ สน.คลองตันก็พบว่านะครับมีการลักรถนะครับเกิดขึ้นเป็นแก๊งเดียวกันนะครับ ซึ่งในรายละเอียดทั้งหมดนี้ผมขออนุญาตให้ผู้กำกับสน.คลองตันนะครับได้ชี้แจงรายงานให้ทราบนะครับ
ครับกราบเรียนท่านรองผู้การนะครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เคสนี้นะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับ ประมาณเวลาประมาณตีห้ากว่าๆนะครับได้มีคนร้ายสองคนนะครับเข้าไปลักรถจักรยานยนต์นะครับเหตุเกิดในซอยพัฒนาการ ยี่สิบ นะครับ โดยคนร้ายเนี่ยได้เข้าไป ได้ปกปกปิดใบหน้านะครับสวมสวมแมสใส่ หมวกกันน็อกนะครับ ได้เข้าไปทำการลักรถจักรยานยนต์หนึ่งคันหลังหลังจากก่อเหตุแล้วนะครับทางฝ่ายสืบสวนนะครับก็ได้ ลงตรวจสอบนะครับกล้องวงจรปิดแล้วก็พยานหลักฐานบริเวณที่เกิดเหตุนะครับจนทราบว่านะครับ คนร้ายนะครับได้ขับรถนะครับหลบหนีไปตามถนนพัฒนาการถนนปรีดีพนมยงค์นะครับเข้าไปตามถนนพระรามสี่นะครับแล้วก็ เข้าสู่ถนนสาทรนะครับข้ามสะพานสาทรนะครับวิ่งไปตามถนนกาญจนาภิเษกนะครับและหลบหนีเข้าไปย่านบางแคนะครับซึ่งฝ่ายสืบสวนนะครับก็ได้เข้าไปตรวจสอบนะครับเพื่อพิสูจน์ทราบนะครับว่าคนร้ายได้นำรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวนะครับที่ก่อเหตุที่ถนนคลองตันนะครับ ไปซุกซ่อนบริเวณใดจนทราบนะครับว่าพบว่าบ้านหลังหนึ่งนะครับ คนร้ายได้นำรถเข้าไปซุกซ่อนอยู่นะครับจึงได้รวบรวมแล้วก็ทำการพิสูจน์ทราบนะครับคนร้ายที่ก่อเหตุหนึ่งคนนะครับ คือในบอลก็ได้ทำการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับติดต่อหมายจับซึ่งศาลอนุมัติหมายจับในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะนะครับจากนั้นฝ่ายสืบสวนนะครับก็ได้รวบรวมพยานหลักฐาน จากศาลอาญาธนบุรีนะครับเพื่อเข้าทำการตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าวนะครับในเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง การเข้าตรวจค้นเนี่ยนะครับได้พันตำรวจโทประเสริฐนะครับรองผู้กำกับสืบสวนได้นำกำลังฝ่ายสืบสวนเข้าไปการตรวจค้นนะครับผมขออนุญาตให้ท่านรองผู้กำกับสืบสวนนะครับได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในในวันนั้นให้ท่านสื่อมวลชนได้ทราบด้วยตัวเองครับเชิญครับ
เรียนรอง รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมพันตำรวจโทประเสริฐเป็นอักษรครับรองผู้กำกับสืบสวนสน.คลองตันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเวลาประมาณ เก้าโมงผม พร้อมทีมงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนได้นำหมายค้นของศาลอาญา ธนบุรีครับไปค้น บ้านเช่าภายในซอยนาวีเจริญทรัพย์แขวงบางแคเหนือเขตบางแคกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อไปถึงพบกับนายณัฐกฤษ หรือสวงครับซึ่งเป็นเจ้า ได้ได้แสดงตนว่าเป็นผู้เช่าบ้านหลังดังกล่าวนะครับได้ยินยอมให้นำตรวจค้นนะครับผลการตรวจค้น พบรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟสีขาวแดงครับ ซึ่งตรวจสอบพบว่าเพิ่งได้ขโมยมาจากสน.โคกกลางนะครับและก็ได้พบกับนาย อภินันท์หรือบอลนะครับผู้ต้องหาตามหมายจับอยู่ที่ชั้นสามของบ้านนะครับ และก็พบอาวุธปืนจำนวน สองกระบอกนะครับ ซึ่งเป็นอาวุธมีปืนมีทะเบียนนะครับ และได้สืบสวนขยายผลจนทราบว่า ในการลักทรัพย์แต่ละครั้งนะครับ จะได้จะมีนาย บุญสงคราหรือดาวนะครับ เป็นผู้สั่งการให้นายสมยศหรือจุกได้ขับรถจักรยานยนต์ไปรับ นาย อภินันท์หรือบอลนะครับ ไปขโมยรถจักรยานยนต์ทุกคืนนะครับ ภายใน กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ เมื่อไปถึงนาย เมื่อไปถึงรถที่ต้องการนะครับ นาย สมยศหรือจุกนะครับ จะเป็นคนลงไปใช้ ไขควงซึ่งทำเป็นรูปตัวทีนะครับ แทงไปที่ เบ้ารถนะครับ แล้วก็สตาร์ทรถหลบหนีนะครับ เมื่อหลบหนีเสร็จนายอภินันท์หรือบอลนะครับ จะนำรถจักรยานยนต์คันที่ได้มานะครับ ขับรถเข้าไปบ้านเช่าภายในซอยนาวินเจริญทรัพย์ดังกล่าวนะครับ เพื่อจะ เอาไปเปลี่ยนเบ้ากุญแจนะครับ ส่วนนายณัฐกิจหรือสวงครับ จะเป็นคนติดต่อกับนายรินสัญชาติ พม่านะครับ เพื่อว่าจะคอยส่งรูปรถที่ได้มาติดต่อตกลงซื้อขายกันนะครับ โดยการตกลงซื้อขายกันครั้งหนึ่งจะได้ราคาประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่น นะครับ เมื่อได้เงินมานายรินสัญชาติพม่านะครับ จะโอนเข้าบัญชีของนายอภินันท์หรือบอลนะครับ แล้วนายบอลหรืออภินันท์นะครับจะกดเงินสด แล้วก็เอาเงินดังกล่าวไปหยอดให้กับนายหยอดตู้ครับ ให้กับนาย บุญคงคาหรือดาวนะครับจำนวนสองประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ เพื่อไปแบ่งกับนายสมยศ ส่วนเงินสดดังกล่าวที่เหลือประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ตนได้มาแบ่งกับนายสวงนะครับ คน หนึ่งหมื่นครับ คนละประมาณ ห้าพัน บาทครับ แบ่งกับนายสวงครับ เสร็จแล้วนายอภินันท์หรือบอลนะครับ จะติดต่อกับนายประสานนะครับ ซึ่งเป็นคนขับรถตู้ กระบะวีโก้ทึบนะครับ ซึ่งพักอยู่แถวปทุมธานีนะครับ ขับรถมารับ รถจักรยานยนต์ที่ลักนะครับบริเวณลานจอดรถเขตบางแคนะครับ เพื่อนำไปเก็บไว้ที่ปทุมธานีเสร็จแล้วก็จะนำไปส่งที่กาญจนบุรีนะครับ เพื่อจะส่งข้ามประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ผมก็เลยนำทีมงานนะครับ ไปตรวจสอบที่ปทุมธานีพบรถจักรยานยนต์ จำนวนสองคันนะครับ ที่แจ้งหายไว้ที่สน.ลาดพร้าวกับสน.หัวหมากครับ จึงยึดไว้ทำการตรวจสอบนะครับ สอบถามนาย ประสานนะครับ ทราบว่านายประสานซึ่งเพิ่งเอารถจักรยานยนต์สองคันไปส่งที่กาญจนบุรีนะครับ จึงได้ตามไปตรวจยึดรถจักรยานยนต์สองคันที่กาญจนบุรีนะครับ ตรวจสอบพบว่าแจ้งหายที่สภ.โพแก้วนครปฐม จำนวนหนึ่งคันนะครับ จึงยึดไว้ส่งพนักงานสอบสวน และก็แจ้งข้อกล่าวหานาย ธนกฤษหรือสวง ว่าร่วมกันกระทำความผิดฐานลักทรัพย์หรือรับของโจรนะครับส่งดำเนินคดีสน.โคกกลางนะครับส่วน นายบอลหรือ นายอภินันท์นะครับแจ้งข้อหาว่าร่วมกันลักทรัพย์หรือรับของโจรตามหมายจับ สน.คลองตันครับส่งดำเนินคดีครับ ขอบคุณครับ
ก็ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าในเคสนี้นะครับเรารู้กระบวนการทั้งหมดนะครับนับตั้งแต่ผู้สั่งการนะครับคนลักนะครับและก็ชุดที่รับซื้อไปขายนะครับยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าแก๊งนี้ทำมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเกือบ สามสี่ เดือนกว่านะครับและออกละวาดทุกคืนนะครับคืนละคันหรือสองคันอย่างเคสสน.หัวหมากวันที่ยี่สิบสี่กันยายนเนี่ยเขาลักเลยนะครับที่ท้องที่ลาดพร้าวและคืนเดียวกันนั้นก็มาลักในเขตพื้นที่สน.หัวหมากอีกนะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าผู้เสียหายท่านใดนะครับที่จักรยานยนต์หายนะครับแต่ยังไม่ได้แจ้งความนะครับเขาขอให้ไปแจ้งความที่โรงพักนะครับแล้วก็แจ้งที่บัญชีศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ครับเพื่อรับเรื่องนะครับเพื่อแนะนำให้ท่านไปร้องทุกข์ดำเนินคดีกับกลุ่มคนร้ายรายนี้ต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณท่านนะครับวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับ ตรวจในการตั้งด่านตรวจหนึ่งวันสี่สามนะครับผมก็พยายามแจ้งเตือนไปว่ารถกระบะทึบแบบเนี้ยนะครับยังไงสายตรวจที่ตั้งด่านต้องขอให้เปิดท้ายเพื่อดูว่าสิ่งของภายในนี่คืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราเห็นว่า เขาเนี่ยคนร้ายเนี่ยมันก็คือปกปิดซ่อนเร้นอยู่แล้วในการที่นำของกลางนะครับที่การก่อเหตุเนี่ยไปส่งขายต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรถเนี่ยเขายืนยันว่าคืนหนึ่งอ่ะในแก๊งเนี่ย ไปเกือบทุกคืนเลย แล้วได้ค่าจ้างแค่สองพันต่อคันต้องไปส่ง
สองเดือนเริ่มจากกรกฎาพี่เชื่อไหมครับตำรวจ
นะครับ ถ้าถามผมผมยังไม่เชื่อผมคิดว่าก่อเหตุมากกว่านี้ก็เลยแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนว่าผู้ใดที่ถูกลักทรัพย์ไปนะครับก็ขอให้แบบมาแจ้งความหน่อยนะครับเราเป็นพื้นฐานทางคดีว่าโดนไปกี่คันนะครับมันได้ไล่ต่อได้
ดูแล้วน่าจะ
นำเรียนว่า
น่าจะมีรถผ่านมือไปเป็นร้อยคัน
น่าจะน่าจะ ก็นำเรียนว่าในส่วนนี้ก็พยายามแจ้งเตือนในฝ่ายงานป้องกันและปราบปรามคือสายตรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านของกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลนะครับใกล้เคียงในเส้นทางนะครับออกไปจังหวัดกาญจนบุรีว่าขอให้ตรวจทุกคันเราจะเจอรถแบบนี้และจะเจอของกลางทางคดีแน่นอน
นอกจากรถนี้ก็มีพวกรถกระบะที่เหมือนใช้เราเหมือนกับขนของรถบรรทุกนี้อ่ะก็อาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะลักลอบ
ถ้า ถ้าเขารวมได้หลายคันเขาจะใช้รถหกล้อแล้ว นะครับแล้ว นะครับ นะครับก็นำเรียนขอบคุณมากครับครับ